ทีนี้นะครับ อยากให้ทุกคนผ่อนคลายนะครับ ครูให้ผ่อนคลาย ให้วาดสิ่งที่พวกเราไม่ชอบที่สุดลงหน้ากระดาษนะครับ วาดไป เดี๋ยวช่วงนี้ก็ถือว่าทุกคนก็รีแลกซ์อยู่กันเงียบๆนะครับ อย่าเสียงดังนะครับ
อย่าเสียงดังนะเด็กหญิงสี่
โอ้ย สู <laughs> คือว่าเป็นตาย้านเต็มนี่ ของใครลูก นารากร
เราเพิ่งรู้นะว่าเธอไม่มีศิลปะในหัวเลยอะท็อป
ครูครับ
ครับ
ผมขออนุญาตครับผม
ครับ
ผมเข้าใจผิดครับ
เข้าใจว่า
ผมคิดว่าครูให้ผมเขียนคนที่รักมากที่สุด ผมเลยเขียนคนที่เขาจากผมไปนานแล้วครับ
อ๋อ
จากพ่อมึงเหรอ
ไม่เป็นไร
กูยังไม่ตายไอ้สัตว์
กำแน่นๆเลยลูก กำแน่นๆ ครูเชื่อว่าพวกเธอเกลียดมันมาก กำแน่นๆ กำแน่นๆ มันเป็นวันสุดท้ายที่ครูต้องสอนพวกเธอ ครูก็จะลาพวกเธอไปแล้วแหละ กำแน่นๆ โยนใส่มัน อันนี้ของใคร โยนถูกขุมตาครู พวกเธอคงหายเกลียดเขาแล้วเนาะ เพราะว่าก็ได้โยนแล้วเนาะ ความอึดอัดใจคงหายไปหมดแล้ว
ครับ